สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบครับผมพัดลมควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ตามค่าอุณหภูมิ และสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ได้นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับผมเราจะใช้ในส่วนของตัว ESP 8266 Wi-Fi Module นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวเซนเซอร์ DHT22 ครับซึ่งสามารถที่จะวัดได้ทั้งค่าอุณหภูมิ และก็ค่าความชื้นนะฮะแต่ว่าในที่นี้ครับเราจะใช้แค่ค่าอุณหภูมิมาทำการควบคุมความเร็วของตัวพัดลมเท่านั้นครับ เนื่องจากว่าตัว DHT22 ตัวนี้ก็จะมีนะครับค่าความแม่นยำในการวัดค่อนข้างสูงครับ สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับวัดค่าอุณหภูมิได้แบบเรียลไทม์ครับ นอกจากนั้นยังสามารถจะทำการแสดงค่าอุณหภูมิและความชื้นและ speed ของตัวพัดลมที่ทำงานณขณะนั้นผ่านหน้าจอ LCD ขนาด 16 คูณ 2 I2C ได้อีกด้วยครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็จะทำการลิงก์ผ่านสัญญาณ Wi-Fi router ของเรานะฮะเพื่อทำหน้าที่ในการส่งข้อมูลไปยังแอปพลิเคชัน Blynk ครับ อันนี้คือหน้าตาในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Blynk ครับก็สามารถที่จะแสดงได้ทั้งค่าความชื้นนะครับ อันแรกค่าอุณหภูมิครับ การปรับ speed ด้วยระบบ manual ครับ คือผู้ใช้งานสามารถที่จะทำการควบคุม speed ของตัวพัดลมเนี่ยด้วยระบบนะครับมือที่กดผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการให้ตัวพัดลม สามารถที่จะทำการปรับค่าของ speed นะครับตามค่าอุณหภูมิก็เพียงแค่กดในโหมด auto เท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวพัดลมของเรา ก็จะนะครับทำการเปลี่ยน speed ตามค่าอุณหภูมิ ก็คือถ้าเกิดอุณหภูมิสูงขึ้น speed ก็จะเร็วขึ้น อุณหภูมิต่ำลงนะครับ ค่า speed ของเราก็จะลดลงด้วยเช่นกันครับ และสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มียุ่งยากครับ เนื่องจากว่าภายในของตัวพัดลมนะฮะที่มีภายในฐานของตัวพัดลมเนี่ยนะเราทำการติดตั้งนะครับ ในส่วนของตัว power supply ไว้เรียบร้อยแล้วนะซึ่งก็จะรับไฟแรงดัน 220 โวลต์จากไฟบ้านครับ แปลงลงมาเหลือประมาณ 5 โวลต์เพื่อเลี้ยงตัว Node MCU ESP826 นะครับ รวมถึงจอ LCD และตัวเซ็นเซอร์ด้วยนั่นเองครับ ฉะนั้นนะครับจึงสามารถที่จะใช้งานได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องต่อ power supply เพิ่มแต่อย่างใดนั่นเองครับ และในขณะเดียวกันครับก่อนการใช้งานทางเราจะต้องนะทำการเซตในส่วนของตัว SSID กับ Password ให้ตรงกับตัวนะฮะสัญญาณ Wi-Fi ของเราเตอร์ของเราเนี่ยนะให้ตรงกับตัว Wi-Fi เราเตอร์ ที่นะครับทำการใช้งานอยู่ด้วยเพื่อสามารถที่จะทำการควบคุมผ่านนะครับแอปพลิเคชัน Blynk ได้อีกทางหนึ่งนั่นเองครับ และสำหรับการใช้งานครับ ถ้าเกิดว่าเราทำการแก้ SSID กับ Password นะครับของตัว Wi-Fi router ในตัว Node MCU เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเราครับ รอสักครู่หนึ่งครับ ตัวหน้าจอ LCD ของเรานะครับ ก็จะทำการขึ้นนะครับ ค่าขึ้นมาครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็จะสามารถวัดได้ทั้งในส่วนของตัว Humi นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 54%ครับ ทำงานในโหมด auto นะครับ temp ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 30.2 นะครับ ซึ่งอุณหภูมิตอนนี้ก็ค่อนข้างสูงนิดนึง ฉะนั้นพัดลมในโหมด auto ของเรา ก็จะทำงานอยู่ที่ประมาณเบอร์ 2 นั่นเองครับ อันนี้ก็คือในส่วนของนะครับ นี่คือแอปพลิเคชัน Blynk ของเราครับ ตอนนี้นะครับค่าอุณหภูมิและค่าความชื้นก็จะแสดงผ่านนะครับทั้งหน้าจอ LCD และทางหน้าแอปพลิเคชันของเราครับ ก็มีความชื้น 53% นะฮะแล้วก็อุณหภูมิ 30% ครับ ตรงส่วนนี้โหมด auto อยู่ดูที่ปุ่มตรงนี้นะครับ อยู่ในโหมด auto ถ้าเกิดเราต้องการโหมด manual ครับ แล้วก็ลองกดปุ่ม fan number ตรงนี้ดูนะครับซึ่งเป็นลูกศรครับ สักครู่ครับ กด run ก่อนนะครับ กด run เรียบร้อย นะครับ อันนี้เบอร์0ครับ ถ้าเกิดเป็นเบอร์0อันนี้ได้โหมด manual แล้วนะครับ ดูที่ปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นโหมด manual พัดลมก็จะหยุดเองนะครับ เบอร์1ครับ อันนี้โหมด manual ครับ เบอร์2เร็วขึ้นครับ และ นะฮะเบอร์3ครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับพัดลมทำงานในโหมด manual ก็คือตัว MAN manual นะครับ แล้วก็เบอร์ที่เราต้องการปรับ ถ้าเกิดว่าต้องการกลับสู่โหมด auto หมุนตามค่าอุณหภูมิที่อ่านค่าได้จากตัวเซ็นเซอร์ก็ปรับโหมดที่ปุ่มนี้ได้เลยครับ ก็จะกลับเป็น auto ซึ่ง auto นะอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 30 องศาจะได้เบอร์ 2 ครับ ก็คืออุณหภูมิตั้งแต่ 25 นะครับ ขึ้นไปแต่ไม่ถึง 30 ก็จะเป็นเบอร์ 1 30 ขึ้นไปแต่ไม่ถึง 35 ก็จะเป็นเบอร์ 2 และถ้าเกิดสูงกว่า 35 ก็จะกลายเป็นเบอร์ 3 นั่นเองครับนะฮะเราสามารถที่จะ โหมด auto นะครับ ลองลนไฟดูครับ แต่ไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เซนเซอร์นั้นนะครับละลายได้ก็ให้มันเป็นตามธรรมชาติก็ได้ครับตอนนี้อุณหภูมิก็สูงขึ้นเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ สูงกว่า 35 จะกลายเป็นเบอร์ 3 นะครับ ตอนนี้ก็ลนไฟได้ 37 องศาแล้วนะครับ กลายเป็นเบอร์ 3 พร้อมทั้งสามารถบอกอุณหภูมิผ่านแอปพลิเคชัน Blynk นะฮะที่หน้าแอปของเราได้ด้วยเช่นกันครับ นะครับก็ตรงเลย ครับผมนี่คือการทดสอบการทำงานของตัวพัดลมนะครับ ปรับ speed ความเร็วอัตโนมัติ ตามค่าอุณหภูมิโดยใช้แอปพลิเคชัน Blynk ในการควบคุมพร้อมกับนะครับ สามารถควบคุมได้ทั้ง auto และ manual นะครับ ปรับผ่านแอปได้นั่นเองครับ นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิไปไกลเลยครับ 40 นะครับ เกือบ 40 แล้ว เมื่อกี้เราเอาไฟลนเลย อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับ ให้อุณหภูมิมันลดลงนะฮะ เมื่ออุณหภูมิลดลงก็จะกลายเป็นเบอร์ 2 และเบอร์ 1 ตามลำดับนั่นเอง ถ้าเกิดอุณหภูมิที่ประมาณ 25 องศาสำหรับเบอร์ 1 ครับ ถ้าต่ำกว่า 25 องศา พัดลมก็จะปิดเองอัตโนมัติครับผม ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ พัดลมปรับ speed ตามค่าอุณหภูมิอัตโนมัติควบคุมด้วย Node MCU ESP 826 นะครับ สามารถดูและควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ได้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ